เอาค่ะพี่น้องฝนตกค่ะพี่น้อง แม่ครัวสรุปคลิปบ่ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาหลังจากที่หวยออกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาเดี๋ยว เอาค่ะพี่น้อง หลัง หวยออกเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดโชคดีแน่นอนพี่น้อง วันที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขหน้าออก หนึ่งเก้าสี่ ครั้งที่หนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อครั้งที่สองคือสามหกสี่ เลขหลังออก ครั้งที่หนึ่งคือสี่สองหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ครั้งที่สองก็คือเจ็ดสามสี่ติดตาซีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ส่วนเลขล่างสี่สองผู้ใดโชคดีแน่นอนบานนี้ มาค่ะพี่น้องรางวัลที่หนึ่ง ห้าสามศูนย์ห้าเก้าสามอ่ะ ผู้ใดโชคดีดีใจนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ไผโชคดีแม่ครัวดีใจนำ รางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสองโตสามโตเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาค่ะมาเบิ่งการสรุปคลิปว่าสำนักใดเขาแน่ อ่ะแม่ครัวสิเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สายด่วนวงในล่างอย่างเดียว สายด่วนวงในล่างอย่างเดียวสองกับห้าเข่าที่สี่สองเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แม่พิษณุโลก หวยล็อก สุดยี่สิบตัวเข่าสองสี่เข่าที่หลักสองเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาติดตามต่องวด ปูสี่ศูนย์เด่นล่างหลักสิบเข่าที่สี่สองเด้อค่ะ เพิ่นหนักที่เก้าแต่ไปเข่าที่สอง ปูศรีวิไลสอง สองสี่ห้าเข่าที่เลขเลี่ยงสี่สอง อาจารย์ฟ้า หลัก หน่วยบนอย่างเดียวมาที่หลักร้อย เซียนทุ่งสวรรค์วิ่งบน สามกับแปด เข่าที่เก้าสาม ปู่อุบลวิ่งสามเข่าที่เก้าสาม หลักสิบมาที่หลักหน่วยเนาะค่ะพี่น้อง อาจารย์สุพี เข่าเต็มเต็มเลยค่ะพี่น้องแตกสามเก้าห้าห้าเก้าสามบนล่างจับคู่เข่าที่สี่สอง สายด่วนกาฬสินธุ์เก้าศูนย์หกเข่าที่เก้าสามเลขบน มิสเตอร์บอล แตกสามตัววิ่งล่างแตกสองเออวิ่งตัวเดียวแตกเก้าสามข้างบนห้าเก้า สามแตกสามตัวมิสเตอร์บอลแม่ขั้วเว้าแล้วว่าเคยแตกสามตัว เซียนอุบลให้สองรองเก้าเข่าที่เลขวิ่งเก้าสาม เลขมีที่มาจากสกลสามกับสี่เข่าที่เก้าสามพี่น้อง อ่ะค่ะพี่น้อง ปู่เล็กคลองน้ำไหล หนึ่งสอง แปดเจ็ดสามสี่เข่าอยู่ใน อ่าตารางจับคู่บนออกมาเป็นรางเนาะค่ะเนาะเทิงสี่สองเทิงเก้าสาม ลุงใหญ่ไทยสกลวิ่งบนเก้าสามเข่าเนาะค่ะพี่น้องเข่าตัววิ่งเทิงประกบคู่โอ้เข่าหลายพี่น้องรอบนี้ อ่า ร้านพ่อแล สิบล่างเข่าที่สี่สองเอาเข่าเทิงเก่าเทิงซีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เซียนบ้านนอก เข่าลักสิบบนเก้าสามเลขติดบนมาพร้อมกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่าการสรุปคลิปเฮาต้องสรุปไว้ๆเพราะว่ามันสิเป็นหลายเวลาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แม่ครัวพารวยเด่นบนดีๆสามสี่ห้าเอามาหาเก้าสาม อ่ะเด่นบนดีๆมาแล้ว หนุ่มสุพรรณห้า กับหกเข่าที่หาลักลอย เอา เซียนมด เซียนมดหาดใหญ่วิ่งสามกับสี่เข่าที่เก้าสามวิ่งบนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอา อาจารย์กบิน วิ่งบนห้ากับเจ็ดเข่าที่ลักลอยหาเก้าสาม เจ้าแม่วูจองอ่าง หนึ่งห้าสามเข่าที่เทิงหาเทิงลักลอยเทิงลักหน่วย เจ้าแม่งูจองอ่างเดินยาวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อาจารย์ตุ๋ยวิ่งบนสามตัวเดียว อาจารย์เตี้ยบึงการค่ะพี่น้องอาจารย์เตี้ยบึงการวิ่งบนสามตัวเดียวเข่าที่เก้าสามโอ้แน่นอน เลขประมูลล่าง อต้นเศรษฐีสองกับห้าเข่าที่สี่สอง หลักร้อยแม่นแม่นแม่ให้มาห้ากับหกเข่าที่ห้า ดังเม็ดทรายเด่นล่างสองหกแปดเข่าที่สี่สอง สายทหาร วิ่ง ห้าเม็ดเดียวเข่าที่หลักร้อย คนสารคามวิ่งล่างสี่รองห้าวิ่งบนล่างเข่าจับคู่เข่าสี่สองพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ เซียนบ้านนอกสิบ ล่าง เอา สิบล่างหน่วยล่าง เก้าสาม เข่าที่ วิ่งบนล่างเข่าสองเข่าสี่สองวิ่ง บนมาสิบเข่าที่เก้า เข่าวัดทุกสูตรพี่น้องบ่เข่าตั้งแต่สูตรเทียบชนเด้อค่ะเซียนบ้านนอก หวยซองไม่มีราคา ล่างอย่างเดียวเข่าที่สี่สอง อาจารย์นครพนม วิ่งบนสองกับเจ็ดหลักสิบเก้า แปดรองเก้าเขาที่เก้าสาม มาอีกแล้ว หลักสิบล่าง สองสี่ห้ากอดคอกันมาเข้าเต็มเต็มสี่สอง แม่ครัวพารวย เปิดสูตรใหม่สามกับสองเข้าที่สี่สอง ไม่ต้องถามตามอย่างเดียว ให้บนเป็นล่างให้ล่างเป็นบน สี่สองอ้าวล่างเข่าสี่สองพี่น้อง เจ๊ไม่ประสงค์ออกนามเก้ากับสองเข่าที่เก้า แม่นนบุรีสายบนวิ่งสองกับเก้าเข่าที่เก้าสาม คนหาดใหญ่เด่นบนสี่ห้าเก้าเข่าเทิงหาเทิงเก้า พี่น้อง เอาเข่าหลายสำนักแม่ครัวพารวยหลักสิบบนเก้ากับแปดเข่าที่เก้าสาม อันนี้ชุดประกบ ชุดประกบคู่ชุดบน โอ้ชุดล่างพี่น้องอันนี้ชุดล่าง ชุดล่างแม่ครัวจับ บ่เข่าจับคู่บ่เข่าโตเด่นบ่เข่า สองกับสามมาตัวร่องเด้อค่ะพี่น้องเด้อชุดนี้บ่เข่าพี่น้อง อ่าชุดประกบคู่บน อันนี้บ่เข่าคือกันพี่น้องชุดประกบคู่บนอันนี้ประกบคู่อัน อันนี้แม่ครัวพารวยเอาสูตรของแม่ครัวจับเองเด้อค่ะนี่เด้อ เอาสูตรของแม่ครัวจับเองมีเก้าหนึ่งเก้าสามเก้าสองเก้าห้าเก้าเจ็ดแปดหนึ่งแปดสองแปด แปดห้าแปดเจ็ดเข้าที่เก้าสามเด้อค่ะพี่น้องชุดบนเด้อ ชุดล่างมีสองสี่ห้าหลักหน่วยมีศูนย์กับหนึ่งแม่ครัวบ่จับสี่กับสองให้เด้อค่ะพี่น้องเด้อเอา ชุดบนเข่า ชุดประกบคู่พี่น้อง แม่ครัว สรุปคลิปมันเป็นชุดประกบคู่สรุปคลิปเด่นบนเก้ากับสองเด่นสุดๆคือเก้ากับสองจับคู่ เก้าสองเก้าสี่เก้าแปดเก้าเจ็ดเก้าสามเด้อค่ะพี่น้องเด้อ จับสองมีตัวไหนสองสี่สองสามสองเจ็ดสองแปด ล่างมาออกบนบนออกบนคือเก้าสามชุดสรุปคลิปเด้อค่ะพี่น้องเด้อ หวยซองเด่นหนองบัว เด่นบนสองไปออกกลางพี่น้อง สุดนี่ อ่ะเบิดแล้วค่ะพี่น้อง เอาเข่าหลายๆสำนักเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เข่าหลายๆสำนัก เอาแม่ครัวก็สิไปตามต่องวดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ว่าอาจารย์ใดเข่าแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาตามหลักสิบบนแม่ครัวตามหลักสิบล่างแม่ครัว พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะฝนตกหัวตาได้ออกคลิปหลายๆคนก็สิรอการสรุปคลิปอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ฝนตกฟ้าฮ้องแม่ครัวออกคลิปบ่ได้ค่ะพี่น้องอ่ะขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะเบิ่งซากก็ดีกว่าบ่ได้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเอาพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ